จะเป็นยังไงครับทั้งวันหนึ่งเนี่ยผมได้กลายเป็นนักเตะจิณณพัต FC ยอดทีมเดินสายที่ดังที่สุดในขณะนี้ เราจะไปดูว่าวิธีการซ้อมของเขาเป็นยังไง และเขาจะซ้อมหนักแค่ไหน และจะมีอะไรที่น่าสนใจ วันนี้ LEN PEN TEAM เอามาฝากกัน สวัสดีครับทุกคนครับผมแบงค์ LEN PEN TEAM นะครับวันนี้เนี่ยได้รับโอกาสใหญ่เลยนะครับ เกี่ยวกับฟุตบอลเดินสายนะฮะวันนี้ทีมจิณณพัตติดต่อมาบอกว่าผู้รักษาประตูอย่างคุณแบงค์กำพลเนี่ยไม่ว่างและคุณเอ็กซ์กิตกรคนซื่อเนี่ยแม่งก็ซื่อจริงๆแม่งก็ไม่ว่าง ทำให้ทีมเนี่ยตอนนี้ขาดผู้รักษาประตูที่จะไปฝึกซ้อมนะครับได้ติดต่อมาทางเพจ LEN PEN TEAM ครับบอกว่าเฮ้ยคุณแบงค์คุณเป็นผู้รักษาประตูนี่คุณว่างหรือเปล่าถ้าว่างเนี่ยคุณมาฝึกซ้อมให้ผมหน่อยนะเป็นคำขอจากคุณแม็กเชสนะครับกองกลางตัวใหม่จาก จิณณพัตนั่นแหละ ทีเนี้ยผมกำลังจะไปซ้อมบอลเนี่ยเขานัดคุณยีชยงยัดผมขึ้นรถตอน 5:30 ตอนนี้ 5 โมงตรงผมอยู่บ้านนะฮะ วันนี้เราจะไปซ้อมบอลกับทีมจิณณพัตครับเดี๋ยวอันดับแรกต้องหาเสื้อก่อนผมรีบมากตอนนี้ผมร้อนมากเสื้อผมมีทุกทีมเลย อ่ะตัวนี้ จิณณพัตตัวนี้ผมได้รับตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับเสื้อตัวนี้นะโอเคแล้วก็จะเป็นยังไงบรรยากาศการฝึกซ้อมของจิณณพัตกว่าจะ ประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้คว้าแชมป์เงินล้านได้พวกเขามีระบบการฝึกซ้อมยังไงเดี๋ยววันนี้แบงค์ LEN PEN TEAM จะพาไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาเดินทางก่อนนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับ ยูชัยยงเปียผ่องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทาง ไปยังสนามซ้อม
โยน เอาน้ำไปก่อนเอา
มีน้ำเขียวด้วย
น้ำเขียวไปก่อนแก้กระหายน้ำ
มันไม่เหมือนน้ำตอนที่เรากินประจำเลย
เฮ้ย ได้
กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งฮะ
นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป สามพรานใช่ไหม
นครใช่สามพันนครไทย
เปลี่ยนสนามซ้อมโคตรไกลเลยนะ อยู่ชัยยงไปผ่องนะ1 ชั่วโมงครึ่งต่อจากนี้คือการเดินทางนะครับเราจะไปถึงสนามซ้อมประมาณ1 ทุ่มซ้อมทุ่มครึ่งใช่ไหม
2 ทุ่มครึ่งครับมันจะถึงทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่ม
เดี๋ยวเราดูกันครับว่า ถึงสนามซ้อมแล้วเนี่ยใครจะมาเป็นคนแรกหรือว่าชัยยงนี่คือมาคนแรกตลอด
ไม่ใช่อะ
มาช้านัด
เขาด่าเนี่ย
เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเจอที่สนามครับ ตอนนี้เราเดินทางมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับสู่สนามซ้อมและนี่คือเวลาที่เหลืออยู่ที่จะถึงสนาม อีกชั่วโมงกว่าคือแบบโคตรไกลเลย <laughs> นี่คือระยะทางที่ยูชัยยงก็ต้องเจอทุกอังคารพุธพฤหัสนะครับ นี่ก็คือ ในส่วนของยูชัยยงนะครับในการเดินทางไปซ้อมจากสมุทรปราการไปซ้อมที่นครปฐมเนี่ยเดี๋ยวเรา ยังอยู่ในช่วงเวลาของการเดินทางนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแต่ตอนนี้เริ่มเมารถแล้วครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามซ้อมของจิณภัทรแล้วนะครับด้านหลังเห็นอยู่เนี่ยคือการ เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นลิงเป็น basic ของการซ้อมฟุตบอลเลยนะครับที่ก่อนที่จะซ้อมไม่ต้องมาเล่นลิงก่อนเหมือนอบอุ่นร่างกายเลยครับ warm ฮะคนมาสายสุดวันนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นี่ฮะคุณชัยยงครับ ให้มาสายครับ
โอ้โหไกลครับไกลยิบเป่ง
ต้องบอกว่าเปลี่ยนสนามซ้อมมาก็กลายเป็นนักเตะที่ไกลสุดเลยนะครับที่ต้องมาจากสมุทรปราการมานครปฐมเนี่ยซ้อมแยกครับซ้อมแยกนี่ระบบบอลอาชีพมาช้าซ้อมแยกครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าการซ้อมของจิณภัทรเนี่ยเขามีระบบการซ้อมยังไงบ้างตอนนี้เขากำลังเล่นลิงอยู่นะฮะกำลังเล่นลิงอยู่
โอ้โหพี่ทำไงวะน้อง โอ้ยหนูไม่ตบให้มาดิ
ฮัลโหลปุ๋งปุ๋งสวยงามพี่นี่ไงสักอ้าว นี่ไง เอาไว้
เถียงกันนี่หว่าไม่ได้ออกซ้อมบอลแม่งออกแนวเถียงกัน
เดียวเดียว
เอ้าบังซ้อนนี่ โอ้บังซ้อน
4 5 6 7โอ้ยถ้ามึงเจ็บมาได้ยี่แปดเลยนะแปดหนึ่ง
2 3 เฮ้ย 4 เดียว
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ยบอลสองไป
โนหนึ่ง
ไปเข้า
เจ็ดเฮ้ย
ตีพี่
4 6
17 18
เฮ้ยครบแล้วครบแล้วเฮ้ยโดนอะไร
ไอ้บ้าสามรอบไอ้บ้าแหนน่ะแหนน่ะมึงจับขาม้วนไปแล้ว
ถ้ามึงม้วนตอนผ่ากลางครับโดน
สี่
เพื่อนเก็บบอล
เขาไม่รับมาดิ
ฟรีสไตล์6 นาทีสุดท้าย 0-0ใหม่นะเมื่อกี้เท่ากันท้าย
เป็นไงบ้าง บุยบุย ขอบอลฟรีสไตล์ฮะเดี๋ยวเรียวๆเลยฮะเรียวๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะถือกล้องแล้วผมจะเล่นด้วย บอลบอลบอล โอ้โห เป็นไงเป็นไงลูกดีดลูกดีด โอ้โห ผ่านการซ้อมไปแค่ประมาณ2รูปแบบนะครับเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันโอ้โหจิณภัทรซ้อมหนักมากครับนี่ฮะเวลาเขาซ้อมกันนะมันจะมืออาชีพเนี่ยมันจะมีเด็กไม่กี่คนเราที่จะมาเตะบอลเล่นกันเนี่ยคนสองคนเห็นไหม มีเด็กไม่กี่คนหรอกครับเนี่ยฮะ ตัวเล็กๆเนี่ย เขาซ้อมแบบมืออาชีพนะนี่ยังเป็นโครงการซ้อมแบบ small size ครับเกมแรกก็เป็นการซ้อมแบบ small size ครองบอลเน้นครองบอลเราเห็นได้ว่าจิณภัทรนี่ครองบอลเหนียวมากนะฮะนี่ฮะมีไม่กี่คนที่ชอบเตะบอลเล่นตัวอย่างที่ไม่ดีนะน้องๆไม่ฟังโค้ชมาร์คครับไอ้มาร์ค
เป็นไง
นี่โทษครับ
Thank you.
ยอดเลยอ่ะยิงคมเหมือนตอนอยู่กับ วิ่งกลับไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่ก็เป็นการซ้อมของจิรพัฒน์วันนี้ฮะสังเกตจากเหงื่อผมได้ครับวันนี้เซฟบอลไป เกือบ100ลูกเลยนะฮะสามประตูคนเดียววันนี้แบงค์กพลไม่มาเดี๋ยว EP หน้านะฮะเราจะไปดูว่าเราจะไปโผล่สโมสรไหนในฟุตบอลเดินสายฮะวันนี้มาจินพัฒน์ถือว่าเหนื่อยมากนะฮะแล้วผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเขาซ้อมกันได้แบบมืออาชีพอ่ะเป็น professional เลยก็ฝากติดตามจินพัฒน์ด้วยนะครับในครึ่งปีหลังใน 2024 เนี่ยครับว่าฟอร์มเล่นจะเป็นไงหลังจากปลดล็อกทางแชมป์เงินล้านแล้วก็แชมป์เงินแสนนะครับก็วันนี้ครับผมแบงค์ LEN PEN TEAM ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
คันเขาดีหลายอ่ะ ไอเป็นคนเลวให้ก็ได้ ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพอคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ